สวัสดีจ้า ป้านาช่างซ่อมผ้านะคะ ห่างหายกันไปหลายคลิปเนาะเพราะว่า มัวเศร้าโศกอยู่เนาะหมาตัวโปรดเสียชีวิตนะคะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะเพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้เลี้ยงบางท่านเลี้ยงก็จะเข้าใจนะคะ วันนี้ก็เลย มีงานติดซิปนะคะ ก็เลยจะเอามาให้ดูนะ วิธีติดซิปของเรานะคะ ก็คือเลาะซิปเก่าออกนะคะ เลาะเฉพาะตรงนี้ตรงซิปนะคะ แล้วด้านนี้ก็เลาะ เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ เปิดสาบออกมาอย่างนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาซิปที่เรามีอยู่นะคะ บางครั้งเราซื้อซิปมายาวเราต้องตัดนะคะ แต่ของร้านเราเราจะตัดที่ข้างบนนะคะ จะตัดที่ข้างบนซิปไม่ตัดที่ข้างล่างนะ เนี่ยเราก็จะเอาซิปมาวางงี้นะคะ วางกับสาบเดิม โดยที่ให้เหล็กเนี่ยสูงขึ้นมา ให้ปลายซิปเนี่ยชนกับ สาบเขานะ เนี่ยวางงี้นะคะ แล้วสูงขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเราก็ใช้ชอล์ก ติ๊กไว้นะคะ ติ๊กไว้ ส่วนที่เกิน ตัดทิ้ง เผื่อด้วยนะคะ เผื่อประมาณครึ่งนิ้ว เราก็เย็บค่ะ ถ้าเป็นซิปฟันพลาสติกนะคะ เราจะเย็บทาง ด้าน ขวาก่อน ก็ลูดลงมานะคะ ลูดซิปลงมาแล้วก็ จับยัดเข้าไปในขอบแบบนี้นะคะ เอา ชิ้นตัวมาปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บเลยค่ะ ดันให้รอยชอล์กเนี่ย เท่ากับเส้นขอบนะคะ เส้นขอบ พอเย็บเส้นขอบแล้วใช่ไหม ตรงนี้ยัดเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเย็บลง ของเราจะใช้ตีนผีธรรมดาเดินลงมาเลยนะคะ <coughs> จะใช้ตีนผีธรรมดาเดินลงมาเลย จะไม่ได้เปลี่ยนเป็นตีนผี ข้างเดียวหรืออะไรนะ เนี่ย หนึ่งตีนผีนะคะ เอาตีนผีให้ชนฟันซิปแล้วก็เดินลงมาเลยนะคะ เส้นนี้เราจะเดินสองเส้นก็ได้ เส้นเดียวก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็เดินหยุดมาที่ตรงฟันเหล็กนะคะ ตรงเหล็ก ก็ย้ำ พอเสร็จแล้วเราก็ พลิกนะคะพลิกหงายท้องขึ้นนะ พลิกหงายท้องขึ้นแล้วก็จับตรงก้นซิปนี้ ดึงให้ตึงนะคะเนี่ยที่เราอ้าไว้เนี่ยดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึง เรายกขึ้นดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นรอยเดิมเขานะคะรอยเดิมเราเย็บเท่ารอยเดิมเลยนะคะ โดยเย็บปีกซิปหนึ่งข้าง จับดูนะคะจับเปิดดูให้ที่เราติ๊กไว้ตรงขอบเส้นขอบ ซิป ไนล่อนซิปฟันธรรมดาซิปพลาสติกเราจะเย็บเส้นเดียวก็ได้นะคะ หรือเราอยากให้แข็งแรงเราก็เย็บอีกเส้นหนึ่งริมซิปนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเราเย็บติดแล้วใช่ไหมคะนี่ยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยเย็บซิปเฉพาะนี้เราจับอันนี้ยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปให้ปกติ ให้เขาเรียบๆนะคะให้สาบเขาเรียบๆ แล้วเรามาเดินบนขอบเลยนะคะ เดินคิ้วบนขอบ ผ่านมาถึงประมาณหูนะคะให้หูปิดไว้แล้วก็ เนี่ย เดินคิ้วบนเลยนะตรงนี้ยังไม่ได้เย็บใช่ไหม พอเราจะเย็บก้นซิปใช่ไหมคะเราจะ เย็บจากตรงนี้นะคะเย็บลงมา รูดซิปขึ้นนะคะให้หัวซิปเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ตีนผีเราเนาะ เราจะเย็บสูงขึ้นมาประมาณ ตรงฟันเหล็กที่เราย้ำไว้เมื่อกี้นะคะ เย็บลงมาเลย พอเสร็จแล้วเรากลับออกมาดูเห็นไหมคะเนี่ย เราเย็บเป้าลงยาวไปให้ลูกค้าเลยนะคะแล้วเราก็กลับออกมาดู ทีนี้เราจะต้องเย็บโค้งส่วนโค้งสาบใช่ไหม เราก็เอาเข้าไปในตีนผีแบบนี้เลยค่ะ เย็บคิ้ว ถึงเป้าเลยนะคะถึงเส้นเป้าเลย เป็นคิ้วกระดูกข้างบนเลยนะ เวลาเย็บคิ้วกระดูกเนี่ยให้มันขึ้นสูงขึ้นมาจากรอยโค้งสาบ ตีนผีหนึ่งประมาณตีนผีหนึ่งเนาะ พอถึงตรงนี้ เราสามารถนะคะ หากระดาษที่เราตัด ไว้แล้วเนาะมาวางหรือเราจะเย็บตามรอยเดิมเขาก็ได้รอยเดิมที่เราเลาะออกนะคะ มันจะมีรอยเดิมอยู่เส้นด้ายที่เราเลาะออก พอมาถึงตรงขอบเราก็ย้ำค่ะ วิธีใส่ซิปเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะคะส่วนมากมันก็แล้วแต่เทคนิค ทำจริงๆถ้าไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ ไม่รวมการเลาะนะเย็บอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 5-6 นาทีนะ อันนี้แถมนะคะเย็บเป้าให้ลูกค้าไปด้วย เป้าตะเข็บใต้ขานะเผื่อเขา แตกอะไรเงี้ย ก็ลองรูดดูนะคะ พับหัวลงอย่างเงี้ยลองรูดดูแล้วพับหัวลงอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเขาก็มีตะขอมีกระดุม ตรงนี้ก็เรียบเห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะวิธีใส่ซิปนะคะ คิดตังค์ได้แล้วร้านเราคิด40 บาท ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ